เขียน
ถ้าทำป้าย
อาจารย์ในสี่ก็ยังเขียน คนอื่นมาถึงในหก
สั่งแล้ว
ไม่ได้ทบทวนใช่ไหม
ใช่มันไม่ค่อยมี
ว่าจะ
ถึงไปถึงมืดแล้ว
ใช่
รถไปครึ่งโล ไปถึงนู่นก็มืดแล้วก็นอนแล้วไปนี่ส่งห้องนอนไปถึงหัว
ไปทุกวันเลย
แล้วมาส่ง เออ
ไปกับไอโยบ้านอยู่ใกล้กันนะ
ไม่คนละที่คนละทางแต่ว่าไปเจอกันตรงนั้น ก็ชวนเขาไปเรียนเนี่ยก็เรียนอยู่กันในอชว โยก็บอกเออวัดโพเป็นไง เออไม่มีคนอยู่ ไปเถอะ ก็ไปด้วยกัน แล้วเขาก็มีแต่แค่วัดโพ เขาก็เขาเอาแค่ วันจันทร์เขาไป ราชการ
เธอก็ไปคนเดียว
นะ
ธรรมดาเธอก็ไปเรียนคนเดียว
ไปเรียน หลายคนอยู่
มีเพื่อนเยอะใช่ไหม
เพื่อนแต่ว่ามันไม่สู้กันตรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้พัก
เนี่ย14น่าจะง่ายนะ
โอ้
ก็มาลงด้วยอะไรคะสังอาสัง
เออ
ใช่ไหม น่าจะง่ายนะ โยมว่าง่ายไหม
8
โยมว่าง่ายไหม8 บวก 1
เออ8 บวก 1
ใช่ไหมดูเหมือนง่ายไหม
เหมือนง่ายนะอาจารย์ว่าสั่ง
ลงด้วยสังอาสังมันน่าจะง่ายนะ
ข้างบนนี้
8 บวก 1เป็นวิ
ไม่ใช่8 บวก 1นี่เนี่ย
ไม่
สั่งสั่งสั่ง
สังกับอสัง
สั่งแล้วรู้ว่าเป็นอะไรที่หนึ่ง
ไล่นิเทศที่เป็นรูปก่อนมีอะไรบ้าง
รูปก็แบบ
รูปปะ
นามเทนะ
ขันเทนะ รูปไหม
รูป
จักขา จักขายะตะ เนนะจนถึงอะไรคะ
กาย
โพธ
โพธา
โพธพายะตะ เนนะ จักขุจักขุ
เราก็
ธาตุยา
ถ่าย
จักขุธาตุยา
ได้ดูรูป
จนถึง
ถ่ายรูป รวบรวม อันนี้
โพธพะ
พากันไป เยือนรอท่าน
ธาตุยา
โผล่ออกมาก่อน
ขอไม่ไปให้เรา
ขอชมหน่อยค่ะ
แต่คนไม่มีก็มี
อันนี้รูป28ไหม
ก็นั่งพอดีก็เจอแล้วเนี่ยไปที่วัดโพเลยเมื่อวาน
จักขุ
ตรงที่ไปเรียนเลยน่ะโผล่
ประสาทไหม อันนี้ปอเตวา อันนี้ จักขุประสาทไหม อันนี้ ปอเตวา
เราอยู่ใกล้ชิดมากเลย
ขันแล้วอายตนะแล้วธาตุแล้วไปดูสัจจะสัจจะหรืออินทรีย์ไปดูอินทรีย์ก่อนสัจจะไม่มีรูป
อินทรีย์
เมื่อวานมาที่วัดโพ
สัจจะมีรูปไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี ไปดูอินทรีย์
อินทรีย์
จัก
จักขุนทรีย์
ขุนพระ ลิเยนะจนถึง
เออ
โวทัพพา
สัจจะไม่มี
ปุริสิน
ทุกขสัจ
พระนิเยนะ จักขุนทรีย์องค์ธรรมคือ
อืม
ประสาท
จักขุประสาท
จักขุประสาท
ท่านก็เลยโผล่ออกมาจากห้อง เราก็
ปุริสินทรีย์
ที่
ปุริสภาวะ
โสชาเอารูปอย่างเดียวไง
อ๋อ คนเดี๋ยวเขามาแจกท่านไปก็ให้เราท่านมาแจก
อินทรีย์แล้วต่อไปเลยคะขันธ์เนตนธาตุสัจจะอินทรีย์ปฏิจจะ
ปฏิจจ
จะอะไรคะ
ปริเทเวนะ ปริเท
อะไรนะ
ปริเทเว
เวนะ
เลยจะอยู่ในรถ
ปาลิ
เท
ท่านลองมา
เวนะ
ปาลิเทเวนะองค์ธรรมคือ
สอง ตอนนี้
สัทธา
สัทธา
เอกโวได้ไหม
มีบุญมากเลยนะ
สัทธา
ไอเราไม่ค่อยจะมีเลย
เอกโวอสัญญีเป็นรูปขันธ์ไหม
มาในนั้นเลยไงที่หน้าโรงเรียนเนี่ย
ได้ไหมล่ะ
ผ่านศาลพระ
ไม่ได้ต้องวิ่งไปบ้าน
แล้วรู้ว่าขันก็สำคัญ
อ้าวกี่นิเทศอ่ะ อันนี้10ไหม
โอลาลิกายตนะ10
อันนี้ล่ะ
โอลาลิกธาตุ
โอลาลิกธาตุ10
อันนี้ล่ะ
รูปอินทรีย์7
รูป
รูปอินทรีย์
อินทรีย์ 7 27 28 29 29ไหม
7 29
29นิพพาน3
มีแบงค์ร้อยบ่ คนละบาท
นิพพาน 3มีอะไรบ้างคะ
สอง คน ปัญญา
นิโรธาสัจเจนะ
นิโรธาสัจเจนะ นิโรธ
เจนะอสัง
อสังคะเตหิธัมเมหิ
อสังคเตหิ
ธัมเมหิ
ธัมเมหิอะไรตัวหนึ่ง
อปัจจยะ
ปัจจยะ
อปัจจเยหิธัมเม
ปัจจเยหิธัมเม
หิ
เยหิธัมเมหิ องค์ธรรมคืออะไรคะ
นิพพาน
นิพพาน
พาหิระมีรูปกี่นิเทศ
แล้วมีรูป
อ๋อ
เคยสั่งให้ทำ
เก้านิเทศ
เก้านิเทศ
เคยสั่งให้ทำไปแล้วบอกว่าทำไว้นะโยมนัยยะ8นัยยะ10นะทำไว้นะ
โอ้
แล้วไปทิ้งไว้ไหนหมด
ไม่รู้
มีเก้านิเทศ
ฮะ
จำไม่ได้
พาหิระมาติกา บอกว่าโยมไปเขียนไว้นะเดี๋ยวจะถามนัยยะ14เขียนไหม
โอ้ยลืมแล้วอาจารย์
เขียนแล้ว เขียนแล้วไม่รู้เล่มไหนเล่มไหน
ลืมแล้วไปไว้ ไหนไม่รู้
ฮะ
เจอเขียนด้วยนะ
เขียนแล้ว
เขียน อะไรหมดเล่มไหนก็ไม่รู้เนาะมันเยอะ เนี่ย
จิตต
เมื่อวานนี้เราเปิดดูเล่มเก่าๆแล้วก็เห็นรูปที่แบบ
วิปยุตเต หิ ปยุตเตหิธัมเม
ที่อาจารย์เขียนแล้วก็ลอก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 มาใส่นี่
หิ
นิเทศค่ะ พาหิระมีหกนิเทศ
โนโนโน
อ๋อ
มีเก้าค่ะ
โน
ไอ้ที่เขียนไว้หกนิเทศน่ะ
จิตตะ วิสัพ
มี หกนิเทศจิตหกนิเทศ
เพ หิ
ที่เป็นจิตกับหกนิเทศ
สามนิเทศค่ะ
เอาไม่เขียน
อย่าเหมาอย่าเหมาไม่ใช่เหมาเจอตุงนะ
ก็ใช่เขียนยังไงอยู่เนาะ
อนาลมเนหิธัมเมหิ
บอกว่าให้เขียนไว้นะ
สนิทัสเนหิธัมเมหิ
อันนี้องค์ธรรมคือ
รูป 28
รูป 28สามนิเทศนี้องค์ธรรมคือ
รูป 28นิพพาน
รูป 28นิพพาน
สนิ
โยมเนี่ยเขียนไว้อ่ะ ไม่เอามาดิ
คะ
เอาแล้ว
อะไร
อาจารย์จำได้
อะไร มีเล่มไหม
นี่
ถูกด้วย แต่ว่าเรา
มีโยมเขียนทุกช็อตไง
สนิทัสเนหิธัมเมใครเขียนไว้
ไม่เคยได้เขียนเลยนะอาจารย์
คนละเล่ม
สนิทัสเนหิธัมเมหิ
รู้เล่มนี้หลัง
สนิทัสนะสัพปติเคหิ
โยมเล็กอะก็เขียนทุกครั้งอ่ะ
ใช่
ละเอียดเลย
อาจารย์เขียน
ก่อนหน้า
รูปใหญ่ไม่ง่ายเลยค่ะ
อะไรนะอานาสนะ
อาจารย์
ก่อนหน้าส
บอกว่าให้ใหญ่ท่ององค์ธรรมให้ได้ไม่ยอมทำไม่ยอม
อานาลมนะ เนหิธัมเมหิ
โอ้ยังไม่ได้ไปแล้วดูไปเรื่อยแล้วอย่าง
ทำ
อานา
นาลมเนหิ
อาจารย์ท่อง
สัพปติเคหิธัมเมหิโอลาลิกรูป 12
คนที่ทำเลย เห็นไม่พี่หมอไม่เห็น
อานาหน้ามาแล้วนะเนี่ยอานาเนี่ย
ไปละ
อนา
สามตัวนะรูป28เองครับ
อานิทัสนะสัพปติเคหิธัมเมหิ โอลาลิกรูป11เว้นรูปาลม
เป็น โอลา
ลิกรูป11เว้นรูปาลม
เว้น รูปาลง ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
อุปาทาธัมเมหิ
ตอนนี้
ครบไหมคะ
ตอนนี้
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วมีแค่นี้
อุปาทายรูป24
เป็นปอเตวา
เว้นปอเตวาอาโป
พวกนี้ห้านิเทศนี้อยู่ในไหนคะ
อยู่ในสอง
พาหิระในสองมีห้า ไม่ใช่ปอ
ในสองนี้
นิพพานวิปกับ จิต แล้วก็เจ ถ้าจิต บวกเจวิปกับ รูปและ
นิพพาน
ถ้าจิตมาไม่ครบก็จะวิปกับจิตที่เหลือ แต่สองฝั่งนี้ต้องครบอะไรคะ
ปรมัตถ
สี่ ถ้าจิตมาไม่ครบต้องมีจิตที่เหลือมาวิป ถ้าจิตมา89แล้วก็วิปกับรูป28ถ้าเมื่อไหร่นิเทศเป็นรูปหรือเป็นนิพพานจิต89มาทันที ไม่มีคำว่าจิตไม่ครบ จิตต้องครบแม้แต่รูปารมณ์มาหนึ่งเดียว รูปารมณ์เป็นส่วนหนึ่งของรูป28ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เขาก็จะวิปกับจิต89และ
J52
ไม่จำเป็นว่ารูปจะมา28ไม่จำเป็นว่านิพพานจะมาหรือเปล่า เนี่ยอย่างดูรูปารมณ์ รูปารมณ์เป็นส่วนหนึ่งของรูป28ใช่ไหมคะ
ใช่
เขาก็จะวิปกับจิต89และ J52 ทำไมนิพพานไม่มา ทำไมนิพพานไม่มา
รูปกับนิพพาน
เพราะว่านิเทศเป็นรูป จะไม่สังและไม่วิปกับนิพพานนิพพานมาเดียวนิพพานมาคนเดียว ก็จะวิปกับใครคะ
จิต
จิต89
J52
จิตต้องครบ89ถ้านิเทศเป็นรูปหรือนิพพานหรือก็จะเป็นรูป28นิพพานก็ได้เขาก็วิปกับจิต 89และ
จิต J52
แต่ถ้าจิต89 J52 วิปกับใครคะ
รูปนิพพาน
และนิพพาน ใช่ไหมคะ หรือจิตไม่ครบ89ก็ได้ ก็วิปกับรูปและนิพพานแต่ต้องมีจิตที่เหลือ ลืมนะจิตต้องมาครบ89ไม่งั้นจะไม่ครบป เราได้เยแล้วอย่างง่ายดาย ง่ายไหม ต่อไปเราจะถามเต เตทำมาเป็นในหนึ่ง คือ จิต89กับ J52 ถามสัง กับอสัง เขากำหนดให้นะ เขากำหนดให้ว่าจะถามสังหรืออสังไม่ถามทั้งคู่ เหมือนใน13อ่ะ10ถามก็ถามสังอย่างเดียวหรือถามวิปอย่างเดียว14ก็ถามสังอย่างเดียวหรืออสังอย่างเดียวไม่เคยถามคู่ เท่าไหร่คะ
นามขันธ์
4พอไหม4 1 7
ไม่ใช่
ทำไมล่ะ ในหนึ่งในหนึ่ง ในหนึ่ง
2 8
4 2 4 2 8
ใช่ไหม พอเราทำใน13ยกธรรมาตนะธรรมธาตุเป็นเกจิจิพอใน14ก็ยกบ้าง
ไม่ได้
ยกได้ไหมไม่ได้
2 8
1
1 10 10อย่าลืม
ไม่มีเกจิ
ไม่มี
ไม่มี
ง่ายไหม
ก็มันในหนึ่ง
ก็เป็นในหนึ่งตรงนี้เป็นในหนึ่ง
ก็เลยไม่
ใช่ไหมได้ง่ายไหมคะ
ง่ายตอน
ง่ายมาก
หลังนี้
อ่ะทีนี้ไปดูนิเทศที่เป็น TJ บ้าง
ในหนึ่ง
โยมดูซิมีไหม
มีแปดมีแปดกันหนึ่ง
มีไหม
ในแปด
วิญญาณขันเทนะ
แปดบวกหนึ่งแล้วน่าจะง่าย
มีไหม
มนายตเนนะ
มานายะ
มะนินทริเยนะ เตนะ
แล้วก็เป็นติเตหิ
จิตเตหิธัมเมหิ
เจอแล้วค่ะมีละที่องค์ธรรมมีเก้านิเทศ
โอ้ย
โชคดี
ไปหามาเจอเว้ย
โชคดีที่ยังเจอ
เล่มอื่น
โชคดีโชคดี
ดีไม่เที่ยวมาเนี่ย
โอ้ย
เออเอาเล่มนี้เอาสีส้มนะ
จิต 89
คนอื่นยังหาไม่เจอเลย
ส้ม
อิจฉามากเลย
เจอ
เราไม่รู้ บอกว่า
เวทนาขันเทนะ
ก็เลยเขียนไว้ใหม่อีก
ผัสสะปัจจยาเวทนายะ เวทนายะ
พี่แหววก็เจอ
เจอกันหมดเลย
องค์ธรรมคือเวทนาเจตสิก
ที่ในจิต
ที่ในจิต89
เจสิกเราไม่ใช้นะคะเจสิกไม่ใช้
สัญญาขันธ์เจตสิกไม่ใช้ในไหนบ้าง รู้ไหมมีในไหน สัญญา สัญญาเจตสิก ที่ในจิต
สัญญาสังขาร
สังขารขันเทนะ
มีสังขารที่ไหนอีกไหม
ไม่มีค่ะ
มีไหม
ไม่มีค่ะ
เวปฏิจัก
สังขารเจตสิก50ที่ในจิต89
มีสังขาร
สลายตนะปัจจยาผัสเสนะ
ผัสเสนะ
องค์ธรรมคือ
ผัสสะเจสิกที่ในจิต89
ไปเอาโพยที่ไหนมาอ่านเลยเนี่ย
โพยนี้ของอาจารย์ไงคะ
ฮะ
ของอาจารย์ใน14
ใน10ไหม
แล้วก็เจตนายะ
ที่ไปอยู่ใน 10 ป่ะ
ใน14ใช่ไหม
ใน14
ใช่อยู่ใน14หมดเลย
ชีดน้อยเหรอ
ชีต
เออชีพน้อยอ่านไปสิ
ไม่ทราบอะที่อาจารย์แจกเป็นชุด
ชีดน้อยชีดน้อย
น้อย
อาจารย์เก่ง
เห็นมันแผ่นใหญ่ไงเลยไม่รู้มัน
มีไหม โยมเล็กมีป่ะชีดน้อยอ่ะ
เรียกน้อยเรียก
มีค่ะอยู่ในกระเป๋า
นอนนิ่งนอนนิ่ง
อยู่นิ่ง
นอนนิ่ง นอนนิ่ง
นอนนิ่ง
ไม่ได้ดูเลยแสดงอาจารย์
มนสิการ
โอ้ my god
พออาจารย์หา
พาหินะมาติกา
เนี่ยพอคุณมีชิดอะไรฉันขอฉันขอ
ขอ
ขอหมด
ก็ไม่ได้ดู
ขอหมดแล้วเป็นไงคะ
มีทุกอย่าง
ไม่เคยดู
ใช่ใช่
อ้าวเจตสิก เจตสิก เกหิธัมเมหิ
แปด
จิตตะ
สัม
สัมปยุต เตหิธัมเมหิเวลาโยมมาเรียนอ่ะมาเรียนในไหนโยมก็เอาในนั้นมา ไม่ต้องไปเอาหนังสือมา ออกมาทำไมคือหลักสูตร
ดูไงแม่
แล้วดูป่ะล่ะ
ดูนี้
วันนี้ ค่ะ
ดูที่พระอาจารย์ธัญญาไงคะอาจารย์ เราเวลาเราไปเขียนกระดานเราก็ดู ที่เอาหอกไป
เอาชีตน้อยอ่ะมาดูชีตที่แจก
แล้วทำไมไม่เอาสมุดไปทำสมุดที่อาจารย์ให้จดจดลงกระดานไม่เอา
โอ้ไม่เราออกไปหรอกเราก็เอานั่นแหละ
จิตตะสังสัตถะสมุฏฐานา
ผมที่จะ
สมุฏฐาเนหิธัมเมหิ
ไหน เออ
ที่อาจารย์เนี่ย
อันนี้นะ
เนหิธัมเม
อ๋อที่เราจดไว้เนี่ย
หิ
เนี่ยจด
จิตตะสังสัตถะสมุฏฐานะสหภูหิธัมเม
เออ ใช่ หาไม่เจอตอนนั้นเราเจออะไรเราก็เอาไปจด
หิ
เราจะต้องมาเช็ดกระดานแล้วออกไปชี้ไปตีอีก เป็นอาจารย์ ผมจิตก็เป็นคนเลย
จิตตะสังสัตถะสมุฏฐานานุปริวัตตีหิธัมเมหิ
เจอแล้ว
ก็เจอเหมือนกันเอาใครจะเจออีกล่ะทีนี้
ยังดีนะยังเจอทันอ่ะ
นอนแย่เลยเนี่ย ดีนะ
นุปริวัตตีหิธัมเมหิ
บัว
หกนิเทศมีหกนิเทศ องค์ธรรมคือ
เจตสิก 52
โอเค 52ประกอบกับ
ที่ในจิต89
มีอีกไหม
สารมเนหิธัมเมหิ
สาลัมมณี สาลัมมณี
สา
รัมมะ
สารมณะนี่เป็นกุศลเนี่ย
ธรรมี
เจ
สารมณะ
รู้อารมณ์ไง สอเสือแปลว่ามีใช่ไหม
มี
เจ
แล้วก็อา
89 กับ
มีอารมณ์
เจ
อารมณ์
452 หมดแล้วหมดแล้วหมดไหม
ตัดตัวสอเสือออกอ่ะมันก็จะเป็นอารมณ์
หมดหรือไม่หมด
อารมณ์
แปล
จิต
หมดแล้ว
ว่ามีอารมณ์แต่จริงมันก็คือรู้อารมณ์
ทีนี้จะวิบแล้วนะ
วิค่ะ
อะไรรู้อารมณ์อ่ะจิต
ก็จิตเจ
วิบวิบ วิบนัยแปด
แล้วตัวตรงข้ามเขาก็จะเป็นอนาลัมมณะไม่มีอารมณ์
เยธรรมา วิบของใครคะ
รูป
28
ไม่มีอารมณ์ก็
28
28
เป็น
อนาลัมมณะ
กับ
อารมณะก็ไม่มีก็เป็นอตุ
เตธรรมา
ก็รูปนิพพาน
ไม่มีอารมณ์ฮะ
เตธรรมาในหนึ่งในหนึ่ง
อันนี้จิตเจ
เป็นรูปนิพพานต้องแยกจาก
รูปนิพพาน
รูป 28นิพพาน
กัน
ตังสังคหิตา
สังหิตา
กับ
อสังหิตา
ในหนึ่ง
รูป28ได้ขันเท่าไหร่
1
อายตนะ
11 โอ10ธรรมหนึ่ง
รูปหนึ่ง
ทีนี้มันจิตไม่เต็มนี่จิตไม่เต็ม
โอสิบ
ธรรมหนึ่ง
อะไร
โอ
โอสิบ
จิตไม่เต็ม
10 ธรรม
ทำหนึ่ง
ไอ้ฝั่งนี้
หนึ่ง
ได้เท่ากับ
อาจารย์บอกจิตเต็มไอ้ฝั่งนี้
1
1
จิต
เอาไม่เต็ม
11
11 7
ได้ไงจิต 89นะ
11 เหลือ
เต็มอ่ะ
นามขันธ์สี่ 1
จิต 89หมดเลย
1
แต่เก้าจิตเต็ม
7
11 11เหลือ
เต็มดิ
4 1 7
4 1 7โอเคไหม
โอเคค่ะ
ยังไม่โอ
จิตเต็มมันจะได้1 10 10ได้1
ยังไม่โอ
10 10 สุนิพ
แล้วจิต 28 อ่ะแล้วจิต 28 ฝั่งเนี้ย
นิพพานล่ะ เห็นไหม
นับสงเคราะห์
หนึ่งคะแนนและหายไป
โอ้
เห็นไหม
นิพพานมี
นิพพานนิพพาน
นิพพานมีต้อง
อสังขตังขันธโตสเปตวาจะมีในหนึ่ง
เอตวาใช่ใช่ค่ะอาจารย์ ยกเว้นนิพพานที่
เนี่ยดาวเนี่ยดาวเนี่ย
สงเคราะห์โดย
ดาวเนี่ย
ใช่
อสังอสัง
ยกเว้น
อสังคตัง
อสังคตัง
ขันโต
ขันธโต
พระเปตวา
สเปตวามีในไหนบ้างคะ มีนัยยะหนึ่ง
หนึ่ง
นัยยะสาม
โอ้อันนี้
นัยยะเท่าไหร่คะ
1 3
14
ต้องจดเอาไว้ที่หนึ่ง
34
34
ในสามมีไหม
หนึ่ง สาม
มีหรือไม่มี
มี
มี
สี่
มี
ได้
เวลาที่เยมีนิพพานเย
เขียน ระวังนะนิพพานมาเดียวนิพพานมีเพื่อน
อันนี้
มีเพื่อน
เพื่อน นิพพานมา
นิพพานมาเดียว
นิพพานมาเดียวก็
เป็นอะไรคะ
นะเก
อาเกหิติ ถ้านิพพานมีเพื่อนเป็น
อสังกตัง
โอเคไหม
นิพพานมาเดี่ยว
อ่ะตกไปกี่นิเทศแล้วล่ะโอ้เยอะมากเลยเนี่ย
โอ้โห
พาหิระนี่มี9 9ไหม อันนี้เท่าไหร่คะ10 20 27 28 29 29บวกนิพพาน3
32
29 29 13บวก10อันนี้เท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่คะ อันนี้6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่10อันนี้อ่ะ อันนี้6อันนี้7เท่าไหร่แล้วไม่รู้เอานับเข้าไป เขียนนับละ
แสดงได้324
อุ้ยมันไม่หมดหรอก ดูแต่นัยยะ13เมื่อกี้เท่าไหร่130ใช่ไหมเราแสดงแค่เท่าไหร่เอง ใน13เมื่อกี้ขึ้นกระดานไปกี่นิเทศเอาแล้ว
มี
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไม่นับ
เอาแล้ว
คุณเดือด
เอาแล้ว เอา ตรงนี้12 12บวก4เป็น22
22
บวก4เป็น
26
26ใช่
เมื่อกี้
ทั้งหมดเมื่อกี้นับแล้วประมาณ20
เท่าไหร่อันนี้12บวก4 22
10
22
22บวก4
เป็น26
มีวิตกะเอ้ยไม่ใช่มีวิปากะมีสุขมีอุเบกขา โหนับทีเดียวนะ มีสุขสคตะ
30
นิเทศสุดท้ายเป็นอะไรนะ สารแน
31
สวิตกะ
32
33
นั่นแหละประมาณนั้น
30 กว่า 33
ประมาณนั้นสรุปแล้วนัยยะ13แสดงไปกี่นิเทศคะ
30
2นิเทศ
32นิเทศ
คือนิเทศที่เป็นรูปธรรมธรรมกับนิเทศที่เป็น
จิตเจ
ใช่ไหมรูปธรรมธรรมเราแสดงหมดไหม
หมด
ไหม
หมด หมด
หมดไหมคะ
22หมด
นิเทศที่เป็นรูปธรรมธรรมมีอยู่แค่
22
ที่เหลือเป็นอะไรคะ
จิตเจ
เจเราของเราเป็นอภัสระอยู่แค่4ที่เหลือเป็นพาหิระเท่าไหร่
104
104แต่เรายกมาแค่นิดเดียวเอง ใช่ไหมพอเป็นอะไรคะพอเป็นกระสายยา บนกระดานนี้เท่าไหร่อ่ะ นิเทศที่เป็นรูปก็ว่าแล้วนิเทศที่เป็นนิพพานก็ว่าแล้วนิเทศที่เป็นจิต89นิเทศที่เป็นเจ52ที่ประกอบกับจิต89หมดแล้วต่อไปนี้เราจะไม่เจอแล้วนะ เราจะไม่เจอพวกนี้แล้วนะ
ใน14แล้ว
แค่นี้ใช่ไหม
ใน14
ใน14แค่นี้ใช่ไหม
14ค่ะ
สารมณะสารมณะ60เจ๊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 ปิดเครื่องหน่อยเจ๊